สวัสดีค่ะสาวๆ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเนาะกับเทศกาลหนังเมือง Cannes 2016 หลายคนก็คงกำลังจับตาดูกันอยู่ว่า ปีนี้พี่ชมพู่อารยาของเราจะมาในลุคไหนกันนะ และสำหรับลุคในปีนี้นะคะ ทาง L'Oreal Paris ร่วมมือกับ Makeup Artist ชื่อดังคุณป้อมวินิตได้ create ลุคที่มีชื่อว่า Dazzling Temptation โดยเราจะแต่งหน้าด้วย L'Oreal Paris Makeup Designer Cannes 2016 Red Carpet Edition ถ้าพร้อมจะเจิดจรัสแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เตรียมความพร้อมด้วย L'Oreal Paris Infallible 24 Hour Stay Fresh Foundation ปกตินะคะจะชอบรองพื้นทุกตัวของ L'Oreal อยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันบางเบามาก แต่ตัวนี้เนี่ยนอกจากความบางเบาแล้วยังให้การปกปิดระดับสุด ยาวนานถึง 24 ชั่วโมง แถมยังมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนที่ให้ความชุ่มชื่นแก่ผิว ทำให้รองพื้นเนี่ยไม่แห้งแตกแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยค่ะ และจอยชอบตรงที่เราสามารถเพิ่มการปกปิดได้ในส่วนที่เราต้องการ โดยที่รองพื้นเนี่ยยังบางเบาอยู่แล้วก็ไม่หนาเหมือนรองพื้นทั่วไปค่ะ ต่อมานะคะจอยจะเติมสีสันที่แก้มค่ะ โดยจะใช้ลิป Color Rich Extraordinaire Matte ที่มาในเซตผสมกับตัวรองพื้นค่ะ pigment ของทั้งลิปและก็รองพื้นเนี่ยชัดมาก เวลาผสมกันจะได้สีที่ชัดแล้วก็ติดทนนาน แถมยังสวยด้วยนะคะ จากนั้นก็จะเซตทุกอย่างด้วยแป้งค่ะ ด้วยความที่สีรองพื้นเนี่ยเข้ากับผิวมาก จอยเลยจะใช้เป็น Translucent Powder หรือว่าแป้งฝุ่นโปร่งแสงเพื่อเซตเมคอัพค่ะ มาแต่งคิ้วและตาด้วย L'Oreal La Palette Nude โดยจอยจะใช้สีน้ำตาลเข้มเนื้อ matte วาดตามรูปคิ้วก่อน เพื่อให้ได้คิ้วที่หนา จากนั้นก็ blend หัวคิ้วให้ฟุ้งๆค่ะ เริ่มแต่งตาด้วย palette เดิม โดยจอยจะลงสีเทาให้ทั่วเปลือกตา และลากลงมาบริเวณหางตาล่างด้วยค่ะ จากนั้นใช้สีน้ำตาลอ่อนเนื้อ matte คัดบริเวณเบ้าตา และลากมาเพื่อ shading จมูกด้วยค่ะ และอย่าลืมลงบริเวณหางตาล่างด้วยนะคะ เติมความ bright ให้หัวตา โดยใช้สีเหลืองประกายบริเวณหัวตาค่ะ เพิ่มความคมเข้มแบบซูเปอร์สตาร์ด้วย L'Oreal Paris Superstar Liner ปลายพู่กันเป็นทรงหยดน้ำ ทำให้ควบคุมการปล่อยน้ำหมึกได้ดี เขียนง่าย แถมยังกันน้ำด้วย ไม่แพนด้าด้วยนะคะ เราจะกรีดให้บางแล้วก็วิงหางออกไป จากนั้นก็จะทำการจิกหัวตาเพื่อให้ตาเนี่ยดูเฉี่ยวขึ้นค่ะ ปัดขนตาให้สวยเด้งด้วย L'Oreal Paris Flawless Superstar ง่ายๆแค่ 2 ขั้นตอนค่ะ โดยขั้นแรกนะคะ เราจะเคลือบขนตาด้วยพรายเมอร์สีขาว เพื่อให้ได้ขนตาที่หนาเป็นแพร ขั้นที่ 2 เราจะปัดทับด้วยมาสคาร่าสีดำสนิท ผสมด้วยไฟเบอร์ขนาด 5 มิล ทำให้ขนตาในงอนและก็ยาวเด้งทั้งวันเลยค่ะ จากนั้นก็ติดขนตาเบอร์ใหญ่หน่อยนะคะ และจอยจะปัดมาสคาร่าเพิ่มบริเวณขนตาล่าง เพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้ดวงตามากยิ่งขึ้นค่ะ Finish Look Dazzling Temptation ด้วย Color Rich Extraordinaire Matte Liquid Lipstick เนื้อแมตต์ที่ให้ความชุ่มชื่นมาก ทำให้ไม่ตกร่อง แล้วก็ทำให้ปากเราเนี่ยไม่แห้งกร้านด้วยค่ะ โดยจอยนะคะจะทาและใช้นิ้วมือเนี่ยในการแท็บเพื่อให้ได้ความแมตต์มากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสาวๆ เพียงแค่มี Cannes 2016 Red Carpet Edition ก็สามารถสร้างลุค Dazzling Temptation แบบพี่ชมพู่อารยาได้แล้ว ตื่นเต้นเหมือนได้ไปเดินพรมแดงเองเลยค่ะ ยังไงก็ลองแต่งตามกันดูนะ และนอกจากนี้นะคะสาวๆ สามารถติดตามข้อมูล อัปเดตเรื่องงานพรมแดงเมืองคานส์ก่อนใครได้ที่ Cannes Community ในเว็บไซต์ L'Oreal Paris Thailand หรือเข้าตามลิงก์ที่จอยทิ้งไว้ให้ข้างล่างเลย วันนี้จอยขอตัวไปเดินพรมแดง เอ้ย ไปเที่ยวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย